ผมก็มีคำถาม เวลาพวกเราคุยกันหรือผมฟังคุยกันเนี่ย กุ้งพรีเมียม definition คืออะไรครับ วันนี้เนี่ย สำหรับตัวผมนะ วันนี้เราต้องข้ามไปข้างหน้าแล้วคำว่ากุ้งพรีเมียมสำหรับผมคืออะไร วันนี้มันต้องเป็นในเรื่องของการรักโลก เรื่องของ sustain การปล่อย carbon footprint นี่คือ differentiate ที่จะเกิดขึ้นใน chapter นี้ เกิดอะไรขึ้น เราจะเหนือกว่าอินโดนีเซีย เวียดนาม เพราะถ้าราคาเราสู้เขาไม่ได้เนี่ย เราต้องเอาความว่าพรีเมียมขึ้นไป ถ้าเรามีเรื่อง sustain วันนี้ global คุยเรื่องของก๊าซเรือนกระจก การปล่อย มีเรื่องภาษีเข้ามาเกี่ยวข้อง ประเทศไทยวันนี้ต้องขยับก่อน ถ้าช้าตกรถไฟ แน่นอนว่าพี่ๆอาจจะเฮ้ยมันไกลตัวมันไม่จำเป็นต้องทำจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก สำหรับผม ถ้าเราจะชนะอินโดนีเซีย เวียดนาม เอกวาดอร์ อินเดีย เราต้องเล่นแบบนี้แล้วเล่นเป็นทีม เราต้องเหนือกว่าเขา เอกวาดอร์ อินโดนีเซีย เวียดนามยังไม่ได้เริ่ม แต่ถ้าเขาเริ่มก่อนนะ เสร็จนะ เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เทรนด์ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยการบริหารจัดการเรา250,000 260,000วันนี้ปีนี้จริงๆ ลูกกุ้งก็ลงน้อยลง 11% ใช่ไหมลดลงเพราะอัตราการรอดอะไรดีขึ้น productivity ดีขึ้น แต่ volume น้อยลง 3% 10% 6 เดือน ปีนี้กุ้งผมไม่แน่ใจว่าอาจจะลงสัก 3% 5%ไม่รู้ครึ่งปีหลังจะ pick up ขนาดไหน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย คำว่าพรีเมียมสำหรับผม ทำตลาด ให้มัน beyond เพราะอย่างน้อยส่งออกมันยังเป็นพอชั่นใหญ่ 70-80% 20-25% ในประเทศจะกินก็กินไป แม่ค้าก็กินไป แต่พอชั่นเนี้ยต้องมี และผมอยากจะชูตรงนี้จริงๆคำว่าพรีเมียม มีทั้งเรื่อง traceability ไม่มียาจริงๆ วันนี้ต้องไปคิดนอกกรอบคำว่าพรีเมียมของผม ไม่ใช่สีสวย คุณภาพดีอย่างเดียวไม่ใช่ นึกภาพไหมต้องมีผมว่าเรื่องของการลดพลังงาน การคำนวณต้นทุนต้อง beyond เราต้องแข่งกับทั่วโลก อย่างเงี้ยผมว่า global บริษัทที่มีแบรนด์ชั้นนำ พวกนี้เขาต้องการเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกอยู่แล้ว แต่เราเริ่มก่อน แน่นอนว่ามันไม่ได้ซื้อ 100%แต่การเริ่มต้น initiative 10% 20% 30%เนี่ยมันเป็น road map ให้เขา ถ้าผมเป็นผู้ซื้ออเมริกา ผมก็ต้องบอก เฮ้ย เอาเมืองไทยมาก่อน 10% 20%เอาไปอยู่ใน shelf ผม อีก 7-80% ก็ช็อปไป ทั่วโลกก็ช็อปไป แต่เราเริ่มแล้ว นี่คือการยกระดับคำว่าพรีเมียมของประเทศไทย ที่แตกต่าง ก็อาจจะมีคำถามว่าทำแล้วได้อะไรทำแล้วก็ต้องมี benefit นั่นเป็นหน้าที่ของห้องเย็นที่จะต้องไปคุยกับต่างประเทศ ว่าวันนี้paradigm ในการ shift ออกไปของประเทศไทยเนี่ยเราต้อง beyond พวกนี้ value added เราก็ทำตลาดอื่นเราก็ไป คือห้องเย็นเอาตรงว่าต้องปรับตัว เราปรับตัวเยอะ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย จะให้เราปรับทีเดียวเนี่ยมันปรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจห้องเย็นด้วยว่ามันต้องค่อยๆ ปรับ แต่วันนี้roadmap ผมว่าห้องเย็นหลาย ๆโรงชัดเจน แล้วจุดแข็งแต่ละโรงมีหมด ผมว่าแต่ละโรงมีออเดอร์มีไซส์พระเอกของตัวเอง ผมว่าวันนี้มันต้องคุยกันอย่างเงี้ย อุตสาหกรรมมันต้องเป็นเพื่อนกัน อยู่ด้วยกันเป็นทีมเดียวกัน แล้วทำงานไปด้วยกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำแต่ถ้าต่างคนต่างทำผมว่าเรื่อง direction มันจะไม่ค่อยชัด จริงๆอ่ะผมก็ไปมาทั่วนะอย่างที่ราคาอาหารของเราถูกสุด แต่จริงๆอ่ะเอาตรงนะ อินโดนีเซีย จริง ๆ คุณภาพน้ำกับที่ดินเขาดี เขาถึงไม่ต้องใช้อะไรเลย จะปล่อยแน่นปล่อยอะไรนะเพราะโอ้โหอินโดนีเซียนี่fresh มาก น้ำนี่เป็นน้ำแบบ Blue Hawaii เลยนะว่ายได้เลยแบบสีฟ้าน้ำตาล ความเค็ม perfect ไม่ต้องเติมมาเลย ไม่ใช้เลยเลย ต้นทุนไม่มี แต่pain point อินโดนีเซียคือเรื่องของโลจิสติก ห้องเย็นไม่มี เก็บไม่ได้ทำไม่ได้ ซื้อมาต้องขายไป ต้นทุนต่ำแต่20ตัว 20 ตัวอินโดนีเซียนี่ถูกมากนะ ถูกมากนะ ถูกกว่าบ้านเราก็ต้นทุนก็ต่ำแต่เขายังมีกำไร ผมก็จะบอกว่าเวียดนาม จริงเวียดนามก็ดี ดีเพราะต้นทุนเนี่ยจริงๆอยู่ปากน้ำใช่ไหมแม่โขงเนี่ยออกไปก็ฝัดออก ผมว่าเขาก็ปล่อยหนาแน่น เขาก็ลดต้นทุนอาหารก็โปรตีน จริง ๆ ก็ไม่ได้ก็สูงนะ แต่ราคาก็ไม่รู้ว่าโปรตีนสูงเรื่องของ performance เป็นยังไง แต่ไปดูเนี่ย เนื่องจากธรรมชาติการเลี้ยงเขา fresh มากนะแต่ผมสุดท้ายเนี่ย แล้วพวกนี้ผมจะบอกให้คนเวียดนามเนี่ยชอบ product of Thailand มองประเทศไทย farmer ไทยเนี่ยเป็น god เลยนะ ถ้าบอกมาจากเมืองไทยเนี่ยเขาบอกสุดยอดเขา respect ประชาเกษตรกรบ้านเรา เพราะฉะนั้นผมเองก็อยากจะบอกว่าเราต้อง chapter แล้วก็shift ไปอีก paradigm หนึ่งทำไมอาหารผม ASC ผมที feed mill คุยให้ฟังหน่อย ผมถึงทำ ASC อ่ะเป็นที่แรกในเอเชีย เหตุผลก็คือ ผมต้องการยกระดับประเทศไทย ที่มีอาหาร ASC ที่โรงงานเป็น ASC ฟาร์มเป็น AFC เพื่อไปขายต่างประเทศ ทุกคนก็จอยก็ทั้งประเทศไม่ได้เฉพาะกลุ่มเรา เราต้องการดูทั้งประเทศสองเราต้องการยกระดับเครื่อง sustain ขึ้นไป อย่างนี้เรามีพรีเมียมไหมอ่ะผมถามหน่อย แตกต่างไหม นี่คือ logic ที่เราจะต้องหนี นี่คือคำว่าพรีเมียมสำหรับผม แต่เราต้องเริ่มทำในอุตสาหกรรมกุ้ง ค่อยๆทำไป แน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องปีหนึ่งต้องขึ้นมาอย่างนี้ไม่แต่มันต้องมีroadmap เช่นอีก 5 ปี 10 ปี อย่างน้อยถ้าเรามีในพอร์ตเนี่ยเราไปคุยได้ ผมหรือแม้หรือน้องๆที่ขายอเมริกาขายเนี่ยคุยได้ เฮ้ย ในพอร์ตเราเนี่ย 20%เป็นฟาร์มที่เป็น sustain แม่ค้ากับในประเทศก็ขายไป enjoy แล้วไซส์ไหนที่เขาใช้ 30 ตัวราคาแพง ชนกับห้องเย็นบ้างบางทีก็ราคาไป ยิ่งของช่วงนี้ขาดราคาก็ดีด ดีไหมดี ถ้าจังหวะที่เราขายได้แล้วเกษตรกรอยู่ได้เนี่ยทำไปเลย แต่เราต้องบอกตัวเองว่าเราเลี้ยงไซส์ตามตลาดหรือเปล่า เรารู้หรือยัง นี่คือ keyword ถ้าจะทำพรีเมียมไปทำ standard ขึ้นมาดิ วันนี้ ASC ก็มาเห็นปะทำไมประเทศไทยถึงทำ ASC เพราะลูกค้าปลายทางต้องการ นี่คือเหตุผลทำไมนะ frozen ทั้งหมดเนี่ยทั้งอุตสาหกรรมทั้งประเทศไทยนะ วันนี้บอกตรงว่าพวกเราเนี่ยเป็นทีมเดียวกัน ผมอยากให้พวกเราคิดอย่างนี้ เรากำลังสู้กับ global ทั่วโลก ผมว่าอันนี้มันต้องจับมือกันจริง ๆ ใน road map ที่จะไป ผมว่าอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้ ผมคิดว่าอย่างน้อยต้องมี 10-20%เช่นสมมุติโรงงานทำใช้วัตถุดิบ 50,000 ตัน 40,000 ตันแล้วก็แล้วแต่นะผมว่าอย่างน้อย 10-20%ต้องเริ่มก่อน ผมว่าอันนี้เป็น initiative คืออย่างน้อยเราไปคุยกับลูกค้าเนี่ย เรามี road map ให้เห็น 5 ปี 10 ปีจะเดินยังไง จินตนาการต่อว่าถ้าคู่แข่งเราในโลกใบนี้เนี่ยไม่ได้ทำแต่เราไปยื่นข้อเสนอว่าเราทำมีเรื่องแบบนี้ สิ่งที่ประเทศไทยซึ่งเราเป็นผู้นำมาตลอดเนี่ย ผมว่าเราจะต้องกลับมา นี่คือการแข่งขัน นี่คือการมองไปข้างหน้า นี่การ leading business แล้ว global วันนี้ เรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะแบรนด์ใหญ่ ๆ ในโลกนะครับมีเวทีมีสัมมนาต่างๆวันนี้มีเรื่องของ global ไอ้ shrimp consumption จริงๆ global shrimp consumption คุยให้ฟังหน่อยก็ได้ อันนี้เป็น foundation จากเอกวาดอร์นะเขาเป็นสมาพันธ์แล้วก็เอาทั้งหมดมา แล้วก็มานั่งกำลังจัดตั้งบอร์ดนู่นนี่นั่นเนี่ยนะเขาจะเรียกเงินเก็บ แล้วก็ทำ collect money นะเขาใช้ budget 5 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์5 ล้านเหรียญแต่จริงๆเนี่ยเขาเนี่ย point เขาคือเขาไปโฟกัสที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจริงๆเนี่ยมันต้องถ้ามันเป็น global shrimp consumption จริงๆเนี่ยมันจะต้องทั้งโลกนึกภาพไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาพยายามที่จะส่งเสริม ซึ่งในเวทีโลกก็อีกเรื่องหนึ่ง กลับมาที่เราเนี่ยผมว่า 10-20%เหมาะสม แต่ค่อยๆทำไป แต่อย่างน้อยเราต้องสตาร์ทก่อน ถ้าคนอื่นประกาศก่อนสตาร์ททีหลังจบข่าวเข้าใจไหมไม่มีstory ผมว่าวันนี้เราต้องทำซึ่งผมว่าวันนี้ของทั้งหลาย ๆ โรงผมว่าทำกลุ่มเราก็ทำของไทยยูเนียนเราเริ่มทำนะครับ แล้วก็ ฟาร์มก็เลือกดูว่าพี่ๆที่มีศักยภาพ พอทำได้ แล้วก็คิดว่ามีติดไว้ 10 บ่อ 20 บ่อ สมมุติมี location 5 ฟาร์มอยากจะทำไว้ นะเราก็จะมีเรื่องของการ education ทั้งหมดในภาพรวมในการ calculate body การเก็บ database ข้อมูล นึกภาพไหมครับ อันเนี้ยแล้วส่วนถ้าพี่จะทำขายแม่ค้าขายกุ้งเป็นตลาดที่เหมาะสมที่น้องๆเขาใช้ก็ทำไป แต่วันนี้ถ้าเรามีติดปลายนวมมี story มีอะไรไว้ ผมว่า เป็นความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้น ผมอยากจะเชิญชวนว่า วันนี้ถ้าขายได้โดยขายแม่ค้าอยู่ขายกุ้งเป็นอยู่ไม่ต้องใช้พวกนี้ไม่เป็นไรพี่พี่ถนัดอย่างนั้นพี่ทำไป แต่ถ้าพี่คิดว่าเฮ้ยกุ้งเราไป rely แม่ค้าอย่างเดียว rely กับกุ้งเป็นอย่างเดียว เราอยากจะมีตรงนี้ติดไว้นิดหนึ่งเพื่อห้องเย็นต้องใช้ ในสามเพราะพี่มีขายแค่สามช่อง ผมไม่รู้พี่ขายไปไหนไหมว่า แต่ผมว่าภาคใต้มันก็มีสามช่อง ใช่ไหมแม่ค้าแม่ค้าไทยแม่ค้ามาเลกุ้งเป็นก็เนี่ยห้าหกโรงพังภาคใต้สามก็คือห้องเย็น แค่นี้เองช่องที่เราจะขาย เพราะฉะนั้นถ้าพี่ enjoy กับ แม่ค้ากับกุ้งเป็นได้ก็โอเค แต่ถ้าพี่คิดว่าเฮ้ย volume เราใหญ่ว่ะ เรามี100บ่อ เราขายแม่ค้าได้50บ่อ ขายห้องกุ้งเป็นได้20บ่อเรายังเหลืออีก3-40%น่ะ ฉันจะไปขายใคร พวกพี่ก็ต้องบริหารจัดการ ตัวเองว่าจะเอาโซนไหนจะเอาแบบไหน นะเพื่อรองรับของที่พวกพี่ผลิตออกมา และไซส์ที่พวกพี่ผลิต พี่ก็ต้องรู้ว่าพี่จะจับ match กับห้องเย็นไหน อันเนี้ยมันถึงทำงานเป็นทีม เราก็จะส่วนราคาเนี่ยไม่มีใครบอกได้ มันขึ้นอยู่กับ demand supply มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ผมว่าตลาดมันจะปรับตัวมันเองมากหรือน้อย มันไม่มีอะไรที่ขึ้นไปสุดลงมาสุด เพราะฉะนั้นเอฟเฟกทั่วโลกเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกว่าประเทศไทยต้อง ตั้งมั่นใน 250,000 260,000 300,000 ตัน เราจะไปทิศทางไหน แล้วเราจะร่วมมือกันภายในยังไง เพื่อให้อุตสาหกรรมเรายั่งยืน นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก